สวัสดีค่ะคุณผู้ชมจ้นรับข้าสู่ c ซี u ีซัมมรีนะคะกับดิฉันโสภาจันทารุมไอค่ะสัปดาห์นี้ขอพาคุณผู้ชมไปช้อปปิ้งของน่ารักๆก,กันนะคะไม่ว่าจะเป็นเครื่องเขียนของตกแต่งบ้านนะคะอุปกรณ์ในเรื่องของของใช้อุปกรณ์ส่วนตัวด้วยกับบริษัทโมชิโมชิรีเทลคอร์ปอเรชันจำกัดมหาชนหรือว่าโมชินั่นเองนะคะ เพราะว่าปีที่แล้วค่ะผู้ชมโมชิเขาออกสินค้าใหม่สูงถึง1 2 0 0 0 SKU เลยทีเดียวแล้วก็ยังมีการขยายสาขาอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะแต่ว่าจุดแข็งของเขาก็คือแม้ว่าเขาจะมีการขยายสาขาอย่างต่อเนื่องแต่ยอดขายของสาขาเดิมของเขาไม่ลดลงนะเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญด้วยทำไมาจึงเป็นอย่างนั้นไปติดตามรายละเอียดพร้อมๆกันเลยค่ะ บริษัทโมชิโมชิรีเทลคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนหรือโมชิดำเนินธุรกิจร้านค้าปลีกสินค้าไลฟ์สไตล์ที่มีความหลากหลายทันสมัยเน้นคุณภาพในราคาที่ย่อมเยาวโดยสินค้าที่จำหน่ายส่วนใหญ่เป็นสินค้าภายใต้ตราสินค้าของบริษัทจะมีการออกแบบเพื่อจำหน่ายในร้านโมชิโมชิโดยเฉพาะโมชิ chi, แตกต่างจากคู่แข่งด้วยก,การออกแบบสินค้าให้มีเอกลักษณ์ทันสมัยและตอบสนองไลฟ์สไตล์ของลูกค้า โดยบริษัทมีการใช้ Data Analysis ในการวางกลยุทธ์เพื่อเข้าใจพฤติกรรมผู้บริโภคและมีการจัดการ Supply Chain ที่มีประสิทธิภาพทำให้สามารถออกสินค้าใหม่ได้กว่าพันรายการต่อเดือนหรือ1 2 0 0 0รายการต่อปีปัจจุบันโมชีมีสินค้ากว่า20 0 0 0 SKU ครอบคลุม13หมวดหมู่เช่นของตกแต่งบ้านเครื่องเขียนกระเป๋าของเล่นเสื้อผ้าและสินค้าไอทีในปี2567 โมชีมีรายได้กว่า3,111ล้านบาทเติบโตถึง32%เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนโดยมีกำไรสุทธิ206ล้านบาทซึ่งสะท้อนถึงความสำเร็จในการขยายสาขาและการพัฒนาสินค้าที่ตอบโจทย์ตลาดปัจจุบันโมชีมีสาขาทั้งหมด159แห่งทั่วประเทศ ตั้งอยู่ในห้างสรรพสินค้าคอมมูนิตี้มอลและล่าสุดเดียวเริ่มขยายโมเดลสแตนด์อโลนใกล้มหาวิทยาลัยเพื่อให้เข้าถึงกลุ่มนักศึกษาและวัยรุ่นที่มีกำลังซื้อสูงโดยช่องทางขายหลักแบ่งเป็น83%จากค้าปลีก15%จากค้าส่งและ2%จากท่องทางอื่นๆโมชีเข้าทำการซื้อขายในตลาดหลักทรัพแห่งประเทศไทยเมื่อวันที่22ธันวาคม2565ภายใต้ชื่อยอ่อโมชี ปัจจัยหลักที่ส่งผลต่อการเติบโตของรายได้และกำไรของโมชิโมชิในปี2567คือการเติบโตของยอดขายจากสาขาเดิมอยู่ที่3.85%การออกสินค้าใหม่ตลอดจนการขยายสาขาอย่างต่อเนื่องโดยในปี2567โมชิมีการเปิดสาขาใหม่34สาขามีสินค้าคอ a ์ร r a ชั o นและลิขสิทธิ์การออกสินค้ากับศิลปินทั้งไทยและต่างประเทศรวมถึงสินค้าลิขสิทธิ์ใหม่ๆ ส่วนอัตรากำไรขั้นต้นในปี2567ของโมชิโมชิอยู่ที่53.5%การที่โมชิสามารถเพิ่มอัตรากำไรขั้นต้นเป็นผลมาจากการพัฒนาผลิตภัณฑ์อย่างต่อเนื่องสัดส่วนสินค้านำเข้าที่เพิ่มขึ้นและการมีสินค้าคอลลาเบเรชันและสินค้าลิขสิทธิ์เพิ่มขึ้นตลอดทั้งปีดิวซีสเตชันก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ช่วยเพิ่มมาจินครับเออปัจจัยหลกัหลกๆเลยก็คือเรื่องเกเกี่ยวกับการพัฒนาผลิตภัณฑ์ นะครับแล้วก็เในเรื่องเกี่ยวกับการที่เราเข้าใจตลาดมากกว่าแล้วก็เราปรับตัวได้ดีกว่าแล้วก็รวดเร็วกว่าครับค่ะแต่ว่าเราเข้าใจพฤติกรรมผู้บริโภคมากขึ้นครับเพราะว่าได้ข่าวบอกว่าเรามีสมาชิกตอนนี้หกแสนครับเราได้ข้อมูลจากหกแสนมาพัฒนาผลิตภัณฑ์หรือพัฒนารูปแบบบริการขายของเรามากอยแค่ไหนครับครับสำคัญหลักๆเนี่ยก็คือเรื่องของ Data าในเรื่องของเกี่ยวกับข้อมูลนะครับเราได้เอาข้อมูลกลุ่มเหล่านี้เอาเข้ามาดูนะครับแล้วก็เอาเข้ามาปรับดูว่าเ ผูบ้บริโภคเราพฤติกรรมผู้บริโภคเราเนี่ยต้องการอะไรนะครับแล้วเราก็เอาข้อมูลจากเหล่านั้นเนี่ยเอามาเ<ม>ดเวลลอปในส่วน,น,นต่างต่นะครับ <ạ. S 1> ข้อมูลจริงมันมีหลายด้านนะครับแต่ว่าเออก็แต่ละหน่วยงานก็จะเอาเข้าไปปรับแล้วก็พัฒนาเพื่อดายเซลค่ะสิ่งนึ่งที่เป็นจุดเด่นของโมเช่คือออกผลิตภัณฑ์ใหม่เยอะมากเลยเฉลี่ยเดือนหนึ่งเนี่ยเป็นพันแล้วทั้งปีตั้งหมื่นสองเราอันดียังไงคะที่จะทําให้เราสามารถตอบโจทย์ลูกค้าได้มากขนาดนี้ ครับคือหลังอย่างที่เรียนครับว่าเออพอเราเออได้ Data นะครับจากเอ,อิข้อมูลในอดีต็ดีนะครับปัจจุบันแล้วก็อนาคตเทรนต่างๆก็ดีเนี่ยนะครับเราเองก็เลยเอามาเดเวลลออตัวผลิตภัณฑ์นะครับให้ตรงกับความต้องการของลูกค้าแต่ละกลุ่มนะครับแล้วก็เออลูกค้าที่เข้ามาในร้านเราแต่ละวันเนี่ยในหนึ่งเดือนเนี่ยเราออกสินค้าใหม่ประมาณ1000 SKU นั่นหมายความว่าลูกค้าที่เข้ามาในร้านเราเนี่ยออทุกครั้งที่เข้ามาก็จะเห็นสินค้าใหม่ๆตลอดเวลานะครับเนื่องจากว่าเออ พฤติกรรมของออผู้บริโภคคนไทย,นยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็เทรนด์ก็มีการปรับเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลานะครับทำให้เราเนี่ยจะต้องคอยออมอนิเตอร์เทรนด์นะฮะแล้วก็ออกสินค้าให้ตรงตามเทรนด์ได้ในปี2568โมชีวางแผนขยายสาขาเอาร้านค้าปรีกโมชีโมช,โมชิจำนวน40สาขาเน้นรูปแบบที่หลากหลายครอบคลุมทัง้ง5้สรรพสินค้าคอมมูนิตี้มอลและไฮเปอร์มาร์เก็ต รวมถึงสาขา s t ต n d a l o n e น2รูปแบบคือสาขาใกล้มหาวิทยาลัยเพื่อเข้าถึงกลุ่มนักศึกษาและชุมชนโดยรอบและพ i l o อตโปรเจกต์สาขาขนาดใหญ่พื้นที่300ตารางเมตรขึ้นไปในเขตชุมชนเพื่อรองรับความต้องการที่หลากหลายและสร้างศูนย์กลางการจับจ่ายใช้สอยในพื้นที่โดยที่บริษทัทมุ่งเน้นการขยายสาขาในพื้นที่ที่มีศักยภาพการเติบโตทางธุรกิจเพื่อเสริมสร้างความแข็งแกร่งและการขยายฐานลูกค้าที่ยั่งยืน ด้านงบลงทุนบริษัทค่ายว่านในปีนี้จะใช้งบลงทุนราว280ล้านบาทสำหรับการขยายสาขาใหม่และการปรับปรุงสาขาเดิมรวมถึงการพัฒนาระบบเทคโนโลยีสารสนเทศการขยายและปรับปรุงพื้นที่คลังสินค้าและการรองรับการลงทุนในด้านอื่นๆเพื่อสนับสนุนการเติบโตและเพิ่มประสิทธ,ธิภาพในการดำเนินง,งานของบริษัทก็ต้องมาจาก ตัวออปเอเตี้จากแลนดร์ดที่เสนอเข้ามาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะคะแล้วก็เห็นภายปลายแล้วว่ามีเข้ามาเท่าไหร่ซึ่งซึ่งก็มีมาในปริมาณที่มากตั้งแต่ปลายปี2024แล้วอะค่ะแล้วก็ดูแล้วว่าเมื่อมีโอกาสเข้ามาในขณะที่พื้นที่ที่เรายังเป็นจังหวัดที่เรายังไม่ได้ไปหรือจังหวัดที่มีศักยภาพยังมีที่เราไปได้อยู่เราก็คิดว่าเราก็ไม่ได้มีแ a ช h f l o ที่ไม่พอหรืออะไรนะศักยภาพเราพอที่เราจะเปิดได้ถึง40สาขาค่ะ เพราะเอาจริงๆเนี่ยก็มีดีมาใช่ไหมคะเพราะสี่สิบส,สาขาเนี่ยบางทีในมุมมองเกิดแทนว่าสี่สิบสนินามันเยอะมาก,กค่ะจริงๆก็ยังยังไปได้นะสินค้าเราเป็นสินค้าที่ราคาไม่แพงเข้าถึงกลุ่มลูกค้าได้ค่อนข้างกว้างทั้งในจังหวัดเล็กๆจังหวัดรองเนี่ยเราคือไปได้หมดทั้งไฮเปอร์มาร์เก็ตนะคะค่ะแบบอีกหนึ่งโจทย์ที่ได้ยินมาคือปีนี้ตั้งเป้ารายได้โต15-20%แต่ว่าท่ามกลางทุกคนห่วงเรื่องของวะเศรษฐกิจเป็นห่วงเรื่องกำลังซื้อ บนสมมติฐานอะไรคะที่เราทำให้เราตั้งเป้ากำลังนะค่ะจริงๆก็มาต้องมาจากพื้นเซมโสโตเซลก่อนที่เราตั้งไว้3-5%ารนะคะสำหรับสาขาเดิมแล้วก็สาขาใหม่ที่เราจะเปิดส0สาขาเนี้ยเราก็ดูแล้วว่าแต่ละสาขาเนี่ยไซส์เป็นอย่างไรแล้วก็ประมาณการไปในสาขานั้นๆเลยรวมทั้งการเติบโตของช่องทางออนไลน์ด้วยที่เราจะลองตั้งเป้าไว้เติบโตนในปีนี้เพิ่มขึ้นการที่ผู้บริหารเข้าใจธุรกิจอย่างแท้จริงเป็นจุดเด่นที่สําคัญของโมชิ ประกอบกับผลการดำเนินง,งานในปีที่ผ่านมาโมชีสามารถเติบโตได้ตามเป้าหมายที่ผู้บริหารเคยให้ไว้เห็นว่าคุณสะงานี่ตอบคำถามได้ทุกประเด็นแล้วลงรายละเอียดได้ลึกมากและลึกลงไปเรื่อยๆด้วยหมายถึงว่าคุณสงงาเองเนี่ยผมผมคิดว่าคุณสงาเขาเข้าใจในตัวธุรกิจอย่างมากเลยถึงขนาดว่าแต่ละสาขาที่ที่ที่ไปเปิดเนี่ยเขาคุณสะงาสามารถตอบได้หมดเลยที่ว่าว่าแต่ละสาขาเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับก็คือแสดงว่า เป็นคนที่แบบทำ,ทำงานได้ละเอียดแล้วก็ลงลึกมากๆครับโมชิเป็นหนึ่งในบริษัทที่งบดีมากๆเนาะของของปี2 0ง4นะีครับแล้วก็แล้วก็จากจากที่เขาตั้งเป้าของปี2025เนี่ยผมก็เชื่อว่าเออเขาก็ยังตั้งเป้าเติบโต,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 ตอีก40สาขาเนาะแล้วก็ท็อปไลน์ก็น่าจะ15-20เนื่องจากที่ทางคุณธนาใหก้ก็ยังเชื่อว่าเออก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้แหละเพราะว่าทางทางโมชิเองเนี่ยโดยปกติบุคลิกของของทางโมชิเนี่ยเขาจะให้เป้าที่แบบค่อนข้างจะกลาง ม่ได้บีอคือไม่ได้ a g g r e s ซี v อยู่แล้วเพราะฉะนั้นอาจจะยังมีรูมให้ให้ให้โตได้อีกด้วยเนาะอันนี้ก็จริงๆหน่าติดตาม FSSIA ได้มีการปรับเพิ่มประมาณการกำไรสุทธิปี2568ถึง2569ของโมชิโมชิรีเทลคอร์ปอเรชั่นโดยปรับเพิ่มประมาณการกำไรสุทธิขึ้น1-4เเป็น581ล้านบาทในปี2568และ668ล้านบาทในปี2569 การปรับเพิ่มประมาณการนี้ทําให้การคาดการณ์การเติบโตของกําไรสุทธิเป็น13% CAGR หลังโมเมนตัมกําไรที่เติบโตดีกว่าที่คาดการไว้และการปรับสมมติฐานยอดขายสาขาเดิมเพิ่มขึ้น0.5%เป็น3.5%ในปี2568และ2569เนื่องจากว่าสินค้าเขานวาง positioning เป็นสินค้าในราคาที่ย่อมเยาใครๆก็ซื้อได้ซึ่งนี่เป็นจุดที่ผมคิดว่าสําคัญเพราะนั้นเวลาเขาออก ออ์โปรดักตออกมาที่มันมีคอร collaboration กับอย่าง NTCB อรเอนทีที่เป็นแบบเกาหลีหรือว่า,าแบรนด์อื่นๆเนี่ยก็จะเห็นว่าทำให้เซมโซเซลเขาเนี่ยพุ่งขึ้นแรงมากขึ้นจุดสำคัญอาจจะอยู่ที่เรื่องของการขยายสาขาแต่ในวันนี้มาวันนี้คือการขยายสาขาก็มันมันก็เยอะอยู่ในระดับหนึ่งแล้วเพียงแต่ว่ายังถามว่ามันยังมีโอกาสเติบโตไหมอันนี้สำคัญ ซึส่สงผมว่ามีคือถ้าตลาดนี้ไม่ดีจริงนะตลาดสินค้าไลฟ์สไตล์ไม่ดีจริงหอต่างต่างประเทศไม่มาลงทุนหรอกมินิโซเอยนะครับเอ่อเคเคบี K K ที่จะเข้ามาแล้วลวันที่เราจะเห็นว่าเราไปเดินในห้างเราจะเห็นร้านกิ๊บชอบเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะป๊อปมากเอยอะไรอะแบอะไรมินิแบร์อะไรเยอะยอแยะไปหมดซึ่งดูดูกระจุกกระจิบนะแต่ต้องบอกว่าลักษณะเนี้ย เราจะเห็นว่าตลาดนี้มันมีนโอกาสเติบโตสูงซึ่งอันนี้ผมคิดว่าโมชิสามารถที่จะแคปเชอร์ได้ด้วยความที่แตกต่างนีรออกการดีไซน์สินค้าของตัวเองซึ่งผมผมชอบตรงนี้มันทาให้เป็นแบรด e เดอรที่ทําให้คนอื่นแม้คนอื่นจะเข้ามาแต่เขาจามารถที่จะสามารถ,ถขายของในเซมโซเซียที่เขาเติบโตขึ้นได้อย่างค่อนข้าง,งชัดเจนโมชิเขาเปิดสาขาแบบสแตนด์อะโลนนะคะเป็นแบบทดลองไซส์ใหญ่ บนพื้นที่300ตารางเมตรไปแล้วหนึ่งแห่งค่ะคุณผู้ชมที่ตลาดโอชอจังหวัดนครปฐรมนะคะและปีนี้ก็มีแผนที่จะขยายสาขาแบบสแตนดารลดไซส์ใหญ่เพิ่มเติมขึ้นด้วยค่ะวันไหนว่างๆเดี๋ยวเราแวะไป CV กันที่สาขาใหญ่แบบนี้กันบ้างนะคะขอบคุณค่ะสำหรับสมาคมนักลงทุนประเทศไทยนะคะแล้วก็บริษัทหลักทรัพย์ิเนเซียไซรัสสำหรับการไปคำนิวิสิตโมจิในวันนี้ค่ะสัปดาห์หน้าจะไปวิสิตที่บริ